สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราเจอกันแล้วนะครับ วันนี้ครูจะทำคลิปสั้นๆให้เรียนได้เรียนรู้กันนะครับวันนี้จะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับ เรามาดูกัน การหา หรม. โดยการหาตัวหารร่วมนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันมาบ้างแล้ว ครั้งนี้เราจะมาหาตัวหารร่วมกันนะครับ โดยเรียกสั้นว่า ห.ร.ม. นะครับนักเรียนต้องดูนะครับครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวประกอบ นะการหา หรม. ของ 16 และ 20 นะครับเรามาดูกันว่า 16 มีอะไรเป็นตัวประกอบบ้างที่เราเคยเรียนกันมานะครับ 16 อะไรที่คูณกันแล้วได้ 16 บ้าง เราจะนำมาใส่ให้หมด นะครับเป็นอย่างเช่น 1 คูณกับอะไรครับ 16 เราก็เอามาให้หมดแล้วเราหลังจากนั้นเราก็จะมาเรียงใหม่นะเรามาดูกัน ของครูจะมี 1 มี 2 มี 4 มี 8 แล้วก็ 16 คือเป็นคู่ก็หมายความว่า1คูณกับ 16 2คูณ8 4คูณ4เป็น 16 แต่นำ4มาตัวเดียวเพราะมันซ้ำกัน อีกจำนวนคือ 20 คิดเหมือนกันเลยนะครับอะไรคูณกันแล้วได้ 20 บ้าง นักเรียนลองคิดดู นะครูให้เวลาคิดแป๊บนึง อย่างน้อยมี 1 กับ 20นะเป็นคู่ 1 คู่แล้วนักเรียนดูสิครับว่าคำตอบเหมือนครูไหม มี 1 มี 2 มี 4 มี 5 มี 10 แล้วก็ 20 นักเรียนสังเกตไหมครับว่าจำนวน 2จำนวนหรือจากโจทย์ที่เราหาอาจจะมี 3จำนวนนะแต่ในตัวอย่างนี้คุณครูมี 2จำนวนคือ 16 และ 20 นักเรียนลองสังเกตดู มีอะไรที่ซ้ำกันบ้างครับ ใช่แล้วมีอะไรบ้างครับ 1 2 4 3จำนวน นะครับมีอยู่3จำนวน เขาจึงบอกว่า นะครับ1 2 4เป็นตัวประกอบร่วมหรือเรียกอย่างว่าตัวหารร่วมของ16และ20จากนั้นเขาบอกว่า ตัวประกอบร่วม นะครับที่มากที่สุด นักเรียนสังเกตก็คือมี1มี2มี4อะไรที่มากที่สุดครับ มันก็จะมี4เขาจึงเรียก4ว่าเป็นตัวหารร่วมมากที่สุดเรียกคือ ห.ร.ม. นั่นเองนะครับจำนวนที่มากที่สุดคือ4นั่นเองคุณครูจะมี คำถามให้เรียนทำ1ข้อ นะครับซึ่งเมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้วนักเรียนต้องทำตัวอย่างให้คุณครูที่ครูยกให้ได้นะฮะเรามาดูกัน เรามาทดสอบกัน นะครับ เขาบอกว่าจงหา ห.ร.ม. ของ8 20แล้วก็28แสดงว่าจำนวนเราเนี่ยต้องซ้ำกันทั้งหมด3บรรทัด นะครับ ต้องซ้ำกันทั้งหมดทั้ง3บรรทัดคุณครูให้เรียนเก็บไปคิด นะครับแล้วก็ ส่งคำตอบมาในช่องแชท ของครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย